เปิดอาชีพพ่อแม่ฟร้องศุภกิจอดีตแฟนเอ้ชุติมาคนทั้งจังหวัดกาญจนบุรีรู้จักดี จากกรณีอดีตคู่รักต่างวัยอย่างนักแสดงวัยรุ่นฟร้องศุภกิจประสงค์และนักแสดงสาวเอ้ชุติมา นยนาที่จบรักกันไปพักใหญ่แต่ดูท่าว่าจะจบไม่สวยซะแล้วเพราะล่าสุดเอ้ชุติมาพร้อมด้วย ทนายวันลบได้มาออกรายการโหนกระแสเผชิญหน้าฟร้องศุภกิจและแม่วันแม่ของฟร้องพร้อมทนายรัชพลสิริสาครออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดการปะทะเดือดระหว่างอดีตแม่ยายและเอ้ตลอดรายการฟร้อง ศุภกิจเล่าว่าตอนนั้นแนะนำให้เอ้ซื้อบ้านซื้อรถแต่ฟร้องไม่เอาอยู่แล้วเพราะมีบ้านแล้วแต่ยินดีให้ใช้ชื่อได้ซึ่งเอ้ต้องผ่อนบ้าน 20,000 ผ่อนรถ 20,000 แล้วก็ส่งเรียนหนังสือ ดูแลในทุกๆอย่างด้วยพอเลิกกันเอ้เอารถไปแล้วไม่ผ่อนต่อรวมถึงบ้านด้วย ตอนแรกก็ถามเอ้ว่าจะเอายังไงเขาบอกไม่เอาทำให้ตนเสียเครดิตต้องมาใช้หนี้แทนเขา ด้านเอ้ชุติมาหลังจากเลิกกับเขาตนเองยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นเพราะไม่มีที่อยู่ ทนอยู่แต่สุดท้ายทนพฤติกรรมไม่ไหวที่ผ่านเอ้ออกทุกอย่างในบ้านหลังนี้แม้แต่ค่าไฟ ทั้งที่ออกจากบ้านไปแล้ว3 เดือนก็ยังต้องจ่ายสาเหตุที่ออกมาเพราะผวากับพฤติกรรมของเขา แล้วเขากับครอบครัวก็ไล่ให้เอ้ออกไปภายใน30 วันเราต้องหาที่อยู่ใหม่ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเอ้เป็นคนซื้อหาหมดแต่ถึงเวลาที่จะออกจากบ้านเขาไม่ให้เอ้เอาอะไรออกไปนอกจากเสื้อผ้านอกจากนั้นแม่วันยังเผยอีกว่าสาเหตุที่เอ้ชุติมาและฟร้องศุภกิจเลิกกันเพราะเอ้ไม่มีเงินคุณอย่าตอแหลมากะสิถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกคุณฟ้องเลยที่พูดไป เขามาทิ้งภาระหนี้สินให้ลูกเราให้ลูกเราเสียเครดิตเราไม่เคยมาขายลูกกิน บ้านเราไม่ได้ยากจนขนาดนั้นนะเมื่อหนุ่มกรรชัยถามถึงสาเหตุการเลิกกันครั้งนี้แม่วัน ก็สวนทันทีว่าเขาไม่มีตังไงเขาหมดตัวมันไม่มีตัง ซึ่งหลังจากรายการโหนกระแสถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตหลายคนต่างสงสารเอ้เป็นอย่างมาก พร้อมกับขอให้ใช้สติเพื่อผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ โดยช่วงหนึ่งหนุ่มกรรชัยได้ถามแม่ฟร้องศุภกิจว่าแม่รู้ได้ไงว่าเอ้เขาเล่นหวยจริงไหม โดยแม่ฟร้องบอกว่าตนเป็นคนรับมาจากเอ้เพื่อกินเปอร์เซ็นต์หวยอีกทีแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเพราะไม่อยากสำรองเงินจ่าย ทั้งหายย้อนกลับไปทางเอ้ชุติมาเคยควงฟร้องมาออกในรายแฉของมดดำ พร้อมเปิดใจชัดถึงความรักของตนว่าเริ่มตั้งแต่อายุ 18 ที่ได้เจอเอ้ พร้อมกับบอกด้วยว่าไม่ได้มาเกาะเอ้กินแน่นอนเพราะทางบ้านมีฐานะ พ่อเป็นตำรวจส่วนแม่มีอาชีพเป็นนักธุรกิจค้าพลอยคนจังหวัดกาญจนบุรีรู้จักเป็นอย่างดี